ที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีช ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย และพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ค่ะ ภายในงาน พระมหาต่อชัย ชยวฑฺฒโน ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตร อัครภัคทราน และกัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรสัน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีกัลยาณมิตรจามร พงษ์ปลื้มปิติชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะประธานบุญพิธี และสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา และพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เพื่อรวมเพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะ กับพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดนนะคะ ที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันในวันสำคัญต่างๆค่ะ